ท่านต้องตอบคำถามตรงนี้เพราะดิฉันต้องตอบคำถามประชาชน นะคะเพราะว่าดิฉันสั่งไปตั้งแต่ก่อนบ่ายสอง ว่าให้ เอส เอ็ม เอส เตือนให้หมด ทุกอย่างแต่ระบบไม่ออก ก็เลยไม่ทราบว่า มันต้อง improve ตรงไหนเพิ่มเติมอีก สิ่งแรกที่ต้องควรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรคะ ประชาประชาชนควรได้รับรู้อะไรบ้าง ใช่ในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ไหมคะ ถ้าใช่เนี่ยหน่วยงานไหนนะคะที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ทุกคนยกมือตอบได้เลยนะคะเพราะอันนี้ต้องทำงานร่วมกัน ต้องแจ้งทางปภ
แจ้งปภมาครับ
ปภไปไหนต่อคะ
หลังจากราชการจังหวัด
ปภส่ง เอส เอ็ม เอส
ปภส่งไปที่กสทชเพื่อให้ส่งเอส
อ่ะค่ะ
เอ็ม เอส แจ้ง
โอเคได้ยินว่าปภส่งกสทชสองครั้งจริงไหมคะ
ส่งทั้งหมดสี่ครั้งครับ
ส่งทั้งหมดสี่ครั้งตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์ส่งครั้งแรกตอนกี่โมงคะ
ครับ ส่งครั้งแรกในตอน สิบสี่สี่สอง อันนี้พี่น้องจะไม่รู้เลยว่าจะต้องทำตัวอย่างไรครับ
โอเคได้ค่ะขออนุญาตนะคะท่านอธิบดีแป๊บหนึ่งเอ่อกสทชได้รับคำจากปภไหมคะว่าต้องส่ง เอส เอ็ม เอส บอกประชาชน
ครับปภส่งมาให้เราตอนประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบสี่สิบครับ
แล้วทั้งหมดแล้วได้ส่งไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ผมส่งไปสิบกว่าล้านแล้วมั้งครับ
สิบกว่าล้านแต่ทำไมตอนแรกที่ออกมาเนี่ยคนบอกว่ายังไม่ได้ เอส เอ็ม เอส กันเยอะมาก
อย่างที่ผมกลับเรียนนะครับจังหวัดครับ
แล้วส่งนี่คือเราย้ำเป็นที่กรุงเทพไหมคะหรือว่าเราไม่มี
ใช่ครับครั้งแรกสี่จังหวัดครับกรุงเทพ
ข้อความที่ส่งเนี่ยท่านส่งว่าไงคะ ส่งว่า
ทั้งหมดสี่ครั้งครับ
ค่ะ ค่ะก็ปัญหาเราก็คือเห็นได้ชัดนะคะว่าการส่ง เอส เอ็ม เอส ของเรานั้นช้านะคะแล้วก็ไม่ทั่วถึงอันนี้คือปัญหาซึ่งอันนี้เนี่ยข้อนี้ข้อแรกที่ต้องจดไว้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขเป็นอย่างแรกท่านมีข้อแนะนำไหมคะ แนะนำมาเลย
สิ่งที่กสทชเราดำเนินการให้ตอนนี้นะครับคือหนึ่งอย่างทีวีเราให้
ขออนุญาตทุกท่านปิดเครื่องมือสื่อสารก่อนนะคะจริงแล้วเนี่ยปัญหาคือว่า
เราให้
cell broadcast broadcast ที่เรายังไม่ได้อันนี้คือปัญหาที่หนึ่ง แต่ปัญหาที่สองก็คือว่า เอส เอ็ม เอส ในการแจ้งเตือนคือช้าและข้อมูลที่ส่งไป ไม่ได้จะเป็นประโยชน์มากจริงๆตอนนั้นเนี่ยทุกฝ่ายก็ควรจะร่วมกันที่จะบอกรายละเอียดว่าควรจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง